แกฉันต้องเสื้อผ้าดีๆพรุ่งนี้ฉันมีนัดสำคัญนะแกฉันไม่รู้ฉันจะแต่งตัวยังไงดีเว้ยไม่ว่าฉันจะแต่งเซ็กซี่หรือแต่งแบบหวานแหววอะมันก็ไม่เข้ากับฉันนะแก
เงียบก่อนได้ไหมเห็นไหมว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่
แกก็เล่นแต่เกมอะแกไม่เคยสนใจฉันเลย
แกไปอยู่ไหนมาตอนนี้เกมนี้เขากำลังฮิตมากเลยนะถ้าฉันไม่เล่นฉันก็โหลอะสิ
เกมอะไรอะ
นี่แกไม่รู้จักจริงใช่ไหมนี่ไงแก สามร้อยหกสิบ Mobi Nikki นิกกี้สาวน้อยมหัศจรรย์เกมนี้นะเป็นเกมที่ฉันนั่งเล่นแล้วติดมากตอนแรกก็เห็นเขาเล่นกันก็เลยแบบเอออยากลองมาเล่นดูสุดท้ายก็มานั่งติดเอง
แล้วมันเล่นยังไงอะแก
นี่ฉันจะเล่นให้ดูนะบอกไว้ก่อนเลยนะว่าถ้าฉันเล่นให้ดูและแกลองเล่นแกห้ามติดนะเว้ย
ฉันไม่ใช่แกหรอกนะจะบอกให้
เออเดี๋ยวก็รู้มาดีกว่ามาสอนเล่น
หน้าเกมก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ Mobi Nikki เข้ามาภาพก็จะเป็นอย่างนี้เลย เห็นไหมมันจะมีเรื่องราวมากมาย สวย
เฮ้ยแกภาพสวยว่ะ
ใช่ภาพสวยมาก แล้วก็กดเข้าไปที่การเดินทาง นี่ฉันจะเล่นตัวอย่างให้แกดูนะ เพราะว่าจริงๆฉันเล่นไปไกลแล้ว นี่ กดเข้าไปอย่างนี้ มันจะมี นี่เจ้านายคะ หากท่านอยากมาเรียนที่นี่ ฉันสามารถทำการสมัครเรียนให้ท่านได้ตลอดเวลา นี่ยืนยันรับ quest ปุ๊บ เข้ามา ข้างบนจะเป็นคำเตือน quest นี่ให้สังเกตตรงตัวสีแดงๆ ว่าเราจะแต่งตัวยังไง อันนี้เขาบอกว่าแบบหรูหราสไตล์พัง โอเค เราก็จะมาแต่งตัว เราจะไปที่เสื้อผ้าของเรานี่คือตู้เสื้อผ้าของเราเว้ย เนี่ยเราเข้าไปที่นี้ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเรามาแล้วเราไม่มีเสื้อผ้าที่อยากได้อะมันจะมีร้านเสื้อผ้าให้เราซื้อมากมายเลย นี่ แต่ฉันเล่นไปแล้วไงแก ฉันก็เลยซื้อไปหมดแล้ว นี่ เข้าไปที่ท่อนบน ฉันใส่สไตล์พังใช่ไหม ก็ต้องดูว่าอันไหนเหมาะ ฉันใส่นี้ก่อนเลย แล้วก็เสื้อคลุม ฉันก็ต้องมาหาอีกว่าไหนมันพังๆใช่ปะล่ะ ก็เป็นอันนี้ ทรงผม เข้าไปที่ทรงผม นี่ ทรงผมนี้เลย เป็นไงเฟี้ยวไหม แล้วก็ไปที่ท่อนล่าง ท่อนล่างฉันก็ต้องดูอีกว่าไหนมันพัง นี่ เป็นไงแก สวยไหม ไปที่เครื่องประดับนะคะ ข้อมือ นี่เราก็ใส่อันนี้เลย แล้วก็ประดับคอ ก็อันนี้ดีกว่า แล้วก็รองเท้ารองเท้าไหนดี ที่ว่าไหนเหมาะ นี่เนาะ พอเราเปลี่ยนเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็ไปที่เปลี่ยนแล้ว เนี่ยเราก็จะไปแข่งกับเขา แล้วก็จะมี skill ให้กดข้างล่างมากมาย เพื่อที่จะเอาชนะ
หืมสุดยอดอ่ะ
ฉันจะดูว่าฉันจะได้เท่าไหร่ เราก็ต้องแข่งแข่ง skill กับเขาเว้ย อืม
เจ๋งอะแก
ชนะด้วย เห็นไหม
เล่นง่ายมากเลยอ่ะ
เห็นไหมบอกแล้ว
นี่มันเล่นอย่างนี้ทีนี้ก็เข้าใจแล้วใช่ไหมไปไปไหนก็ไป
อุ้ยน่าเล่นน่ะถ้าฉันมีเกมเนี้ยฉันไม่ต้องคิดมากสิว่าฉันแต่งตัว หืมเอามาเล่นบ้างดีกว่า
เฮ้ย แก
ก็ขอเล่นบ้างสิเป็นไรไปล่ะ
แล้วโทรศัพท์แกอะ
ฉันไม่ได้เอามา
อ้าวแล้วฉันเล่นอยู่ อย่างนี้ก็ได้เหรอคะ สำหรับใครนะคะที่ยังไม่เคยลองเล่นดูนะคะ ให้ไปโหลดนะได้ทั้ง iOS แล้วก็ แอนดรอยด์ เลย ชื่อเกมว่า สามร้อยหกสิบ mobi Nikki Nikki สาวน้อยมหัศจรรย์นะคะ อยากรู้ว่าสนุกแค่ไหน ให้ดูเพื่อนไอซ์เป็นตัวอย่างได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะเขามีกิจกรรมดีๆให้เพื่อนๆได้ร่วมเล่นสนุกกันด้วย แค่เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะ พร้อมกับแคปหลักฐานมาแสดงใต้คอมเมนต์ แค่นี้เพื่อนๆก็มีสิทธิ์ลุ้นรับหมอนโมโม่สุดน่ารักให้เอาไปกอดกันแบบอุ่นๆเลยค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแจกหมอนด้วยเหรอเฮ้ยอย่างงี้กูมีสิทธิ์ได้ดิ
อืม
เฮ้ยงั้นก็ไปนะกลับไปเอาโทรศัพท์ที่บ้านก่อนไปก่อนนะจ๊ะเพื่อนรัก
เฮ้ย เฮ้ย โทรศัพท์กู ไปแล้ว <laughs> อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ ถ้าอยากได้หมอนโมโม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วย ไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวโทรศัพท์ บ๊ายบาย